สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวัน ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม กับดิฉันบุญธิดารุ่งอุดมสินสกุล เริ่มต้นข่าวแรกวันนี้ เช้านี้เวลา เจ็ดนาฬิกาห้านาที เกิดแผ่นดินไหวขนาด หกจุดสอง ในทะเลฝั่งตะวันออก ที่อีหลาน ฮัวเหลียน และนิวไทเป วัดแรงสั่นสะเทือนได้ระดับ สาม ต่อมาเวลา สิบนาฬิกาห้าสิบสี่นาที เกิดแผ่นดินไหวขนาด ห้าจุดหนึ่ง อีกครั้งศูนย์แผ่นดินไหวระบุว่านี่เป็นแผ่นดินไหวขนาด หกจุดสอง ครั้งแรกในปีนี้ และอาจเกิด after shock ขนาด ห้าจุดห้า ถึง หก ภายใน ห้า วัน
เมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาห้านาทีของวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม เกิดแผ่นดินไหวประชาชนจำนวนมากตื่นตระหนก ไฟในบ้านแกว่งไปมาเหมือนลูกตุ้ม นอกจากนี้ยังมีพนักงานร้านค้ายังคงทำหน้าที่ต่อแม้มีแผ่นดินไหว
发现摇蛮大力，赶快出去看一下卖场有没有东西掉落，这样先上下再左右吧。
ไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตหรือภัยพิบัติจากแผ่นดินไหวเช้านี้ ศูนย์แผ่นดินไหวกรมอุตุนิยมวิทยาชี้ว่าแผ่นดินไหวขนาด หกจุดสอง เกิดขึ้นในทะเลตะวันออก โดยรุนแรงที่สุดที่เมืองอีหลาน ฮัวเหลียน นิวไทเป หยุนหลิน และบริเวณรอบๆ เมื่อพิจารณาจากความถี่ของแผ่นดินไหวในอดีต จะมีแผ่นดินไหวขนาด หก ขึ้นไปเฉลี่ยปีละ สองถึงสาม ครั้ง โดยแผ่นดินไหวขนาด หกจุดสอง ในเช้านี้ถือเป็นครั้งแรกของปีนี้สำหรับแผ่นดินไหวขนาด ห้า หรือสูงกว่านั้น ค่าเฉลี่ยคือ ยี่สิบสี่ ครั้งต่อปี และปีนี้มีมากกว่า ยี่สิบห้า ครั้งแล้ว ซึ่งยังคงเป็นค่าเฉลี่ยในช่วงหลายปีที่ผ่านมา
像台北盆地或是比较高的楼层，它会有一些盆地的效应跟一个大楼的一个效应，会有一些共振，所以你感觉会比较大。
ผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าการปล่อยพลังงานจากแผ่นดินไหวขนาด หกจุดสอง ครั้งนี้เป็นสิ่งที่ดี แผ่นดินไหวขนาด ห้าจุดห้าถึงหก อาจเกิดขึ้นอีกภายใน ห้า วัน เนื่องจากแหล่งกำเนิดอยู่ห่างจากไต้หวัน แต่ Aftershock จะมีขนาดเล็กกว่า ผลกระทบไม่มากนัก ผู้คนไม่ต้องเป็นกังวล
คนจำนวนมากคุ้นเคยกับการยืนทางด้านขวาเมื่อขึ้นบันไดเลื่อน เพื่อให้ผู้ที่เร่งรีบสามารถใช้ทางซ้ายได้ อย่างไรก็ตามที่เมืองนาโกย่าประเทศญี่ปุ่น ประกาศเมื่อเร็วๆนี้ว่าห้ามเดินบนบันไดเลื่อน ซึ่งนักวิชาการเห็นว่าไต้หวันก็กำลังจะเข้าสู่สังคมสูงวัย และหากมองด้านความปลอดภัยก็ควรมีข้อห้ามนี้เช่นกัน
ในสถานีไทเปเมน มีผู้คนเข้าออกตลอด คนขึ้นบันไดเลื่อนจะยืนทางด้านขวาโดยอัตโนมัติเพื่อให้พื้นที่ด้านซ้ายสำหรับคนที่เร่งรีบ อย่างไรก็ตามเพื่อจะป้องกันอุบัติเหตุในหมู่ผู้โดยสารในเมืองนาโกย่าประเทศญี่ปุ่น ประกาศว่าเริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคมเป็นต้นไป ห้ามผู้คนเดินบนบันไดเลื่อน แต่คนไต้หวันมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันในเรื่องนี้
走都没问题啦。
两边一起站的话呢，那赶时间的人就走不了了。
高铁站那种，就是可能大家拿行李站两排的话会比较快。
ที่ผ่านมาประเด็นที่ว่าควรห้ามเดินบนบันไดเลื่อนนั้นมีการถกเถียงกันหลายครั้งแล้ว เพราะนอกจากไต้หวันแล้วฮ่องกงและอังกฤษก็ดูเหมือนจะยืนชิดขวาเวลาขึ้นบันไดเลื่อนด้วย แต่คนที่กำลังรีบบางครั้งเวลาเดินเร็วบนบันไดเลื่อนก็เผลอดันคนไปอีกฝั่งได้ง่าย ยกตัวอย่างอย่าง เอ็ม อาร์ ที ไทเป แม้ว่าจะไม่มีข้อจำกัด แต่มีการแจ้งเตือนและเน้นย้ำผ่านป้ายโฆษณาและป้ายต่างๆ
请紧握扶手，站稳踏阶。
因为赶时间的时候，有时候有人走得太快，哦，那就会产生碰撞。
นักวิชาการเชื่อว่าไต้หวันกำลังจะเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยระดับสุดยอด หากมองในแง่ความปลอดภัย ยิ่งมีผู้สูงวัยมากเท่าไหร่ การยืนทั้งสองข้างของบันไดเลื่อนก็จะยิ่งปลอดภัยมากขึ้น
ประธานรัฐสภาของลิทัวเนียและคณะผู้แทนเดินทางมาเยือนไต้หวันเมื่อวานนี้ ประธานาธิบดีไช่อิงเหวินหวังว่าจะยิ่งกระชับความสัมพันธ์ทวิภาคีระหว่างไต้หวันและลิทัวเนีย ด้านประธานรัฐสภาของลิทัวเนียเชื่อว่านี่เป็นมาตรฐานสำหรับประเทศอื่นๆ และยุโรปก็ให้ความสนใจ นางวิกตอริจาประธานรัฐสภาของลิทัวเนียนำคณะเยือนไต้หวัน เป็นประธานรัฐสภาคนที่สองของประเทศในสหภาพยุโรปที่เยือนไต้หวัน ต่อจากประธานวุฒิสภาของสาธารณเช็ก นางวิกตอริจามีอายุ สี่สิบ ปี มีชื่อเสียงโด่งดังด้านปรมาจารย์หมากรุกก่อนเข้าสู่การเมือง ประธานาธิบดีไช่อิงเหวินเป็นเจ้าภาพจัดงานเลี้ยงต้อนรับเมื่อวานนี้ โดยหวังว่าจะกระชับความสัมพันธ์ทวิภาคีระหว่างไต้หวันและลิทัวเนียนางวิกตอริจายังเชื่อว่านี่จะเป็นมาตรฐานสำหรับประเทศอื่นๆ เมื่อสื่อถามถึงความกังวลกับแรงกดดันจากจีนเมื่อมาเยือนไต้หวัน เธอระบุอย่างหนักแน่นว่าไม่ควรมีคำเตือนที่กดดันเช่นนี้ในโลก คุณผู้ชมคะ กีฬาแบดมินตันเป็นกิจกรรมยามว่างยอดนิยมสำหรับแรงงานต่างชาติและผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ในไต้หวัน การแข่งขันแบดมินตันสำหรับแรงงานต่างชาติและผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่นครนิวไทเปจัดขึ้นที่ไทซานเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม มีผู้เข้าร่วม หกสิบ คนจาก ห้า ประเทศ รวมทั้งเวียดนามและ Indonesia ทีมเวียดนามเอาชนะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ
แรงงานต่างชาติเดินทางมาที่สนามเพื่อวอร์มร่างกายและเตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขันแบดมินตัน การแข่งขันแบดมินตันแรงงานต่างชาติและผู้ย้ายถิ่นฐานใหม่นครนิวไทเป จัดขึ้นที่เขตไทซานเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ผู้เล่นจากเวียดนามได้รับชัยชนะอย่างยิ่งใหญ่ คว้าอันดับหนึ่งจากสามรายการทั้งหญิงเดี่ยวชายเดี่ยวและคู่ผสม แรงงานชาวเวียดนามวัย สามสิบ ปี ตกหลุมรักการเล่นแบดมินตันหลังจากมาไต้หวันในปี สองพันสิบแปด เขาใช้เวลาทุกวันหลังเลิกงานในการฝึกซ้อม นอกจากได้ออกกำลังกายแล้วยังได้เพื่อนใหม่มากมาย
Tầm một tuần đánh một đến hai buổi.
Có thể hơn tùy theo lượng công việc nhiều hay ít.
เนื่องจากไม่จำเป็นต้องใช้สนามพิเศษในการฝึกซ้อมและอุปกรณ์เบาพกพาสะดวก แบดมินตันจึงเป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมในภูมิภาคอาเซียน แม้ว่าในปีนี้จะไม่มีคนไทยเข้าร่วมการแข่งขัน แต่ผู้จัดหวังว่าแรงงานต่างชาติที่ชอบเล่นแบดมินตันจะสามารถเล่นกีฬาที่ตนเองชอบได้อย่างเต็มที่ และบรรเทาความกดดันในการทำงานในแต่ละวันผ่านการเล่นกีฬา
ความคืบหน้าล่าสุดระหว่างอิสราเอลและกลุ่มฮามาส มีรายงานว่ากลุ่มฮามาสปล่อยตัวประกันหญิงอีกสองคน เพราะเหตุผลสุขภาพ เป็นหญิงอายุ เจ็ดสิบ และ แปดสิบ ปี นี่เป็นครั้งที่สองที่กลุ่มฮามาสปล่อยตัวประกัน
وانه هذه الجهود
ตัวประกันชาวอิสราเอลสองคนที่ถูกปล่อยตัวถูกส่งตัวขึ้นรถ
لها ثمار، هذه ثمرة من ثمار هذه
พยาบาลหลังจาก มาถึงเมืองราฟาของอียิปต์ หลังจากมีการไกล่เกลี่ยที่มีอียิปต์และกาตาร์เป็นตัวกลาง โฆษกของกลุ่มฮามาสระบุในโซเชียลมีเดียว่าตัวประกันหญิงสองคนได้รับการปล่อยตัวตามหลักมนุษยธรรมโดยเหตุผลทางสุขภาพ นี่เป็นครั้งที่สองที่ฮามาสปล่อยตัวประกันแม้ว่าตัวประกันสองคนจะได้รับการปล่อยตัว แต่ทั้งสองฝ่ายก็ยังไม่หยุดโจมตี ทหารอิสราเอลระบุว่าในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา ได้ทิ้งระเบิดกลางอากาศเป้าหมาย สามร้อยยี่สิบ แห่งในฉนวนกาซา ขณะที่กลุ่มฮามาสอ้างว่านักรบของตนได้แทรกซึมเข้าสู่กองกำลังอิสราเอลในฉนวนกาซาตอนใต้ ทำลายรถแทรกเตอร์สองคัน และรถถังหนึ่งคัน ทำให้กองกำลังอิสราเอลต้องล่าถอยออกไป ขอบคุณที่ติดตามชม PTS Focus ไต้หวันในวันนี้นะคะ เราจะลาคุณผู้ชมไปด้วยภาพการแข่งขันเรือใบโลก แล้วอย่าลืมติดตามรับชมได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเดียวกันนี้ สวัสดีค่ะ